สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกลคนสว่างอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มาหาเก็บใบกะเพราตอนนี้ผมอยู่ในคำดอกไม้นะครับ พามาเบิ่งใบกะเพราที่ปลูกยากกะเพรานี่แหละพี่น้องนี่ เป็นแง่งอยู่นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับหอมปีพี่น้องนี่ผักหอมปีผักซีใบเลื่อยหอมเปนะครับ นี่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นเพาะไว้จักของไผดอก ผมบ่ได้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมบ่ได้อยู่ฝั่งนี้ ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งกะเพราก่อนนี่ เพิ่นว่ากะเพราเอาเสื่องไว้แถวใดบุ อันนี้คือ ต้นดอกไม้ที่เป็นต้นต้นที่เพิ่นเอาไปชำพี่น้องนี่นี่นี่ล็อกนี่แม่นหมดเลย ล็อกนี่สิเป็นล็อกที่เพิ่นเอาตัดปลายมันแล้วก็ไปไปเสียบให้มันออกฮากนี่ครับ เขาเอื้นว่าแม่มันนะครับ ต้นแม่มัน ที่เห็นดอกไม้มีหลายๆเนี่ยคือเอาพวกนี้แหละไปเสียบไปชำเป็นบางอย่างนะครับ บางอย่างครับ ไอ้อันนั้นขึ้นมาใส่เนาะกะเพราย่างรอหากะเพราเดียวนี่พี่น้องจักเพิ่นเอาไว้ใส่ใส่เพราะว่าผมก็บ่ได้อยู่ฝั่งนี้ หาเบิ่งกะเพราก่อนนี่อันนี้ห้อย อันนี้ห้อยหมูป่าที่เขามานี่มันเจาะเข้ามา หมูป่า หมูป่าก็มีเอ๊เห็นแล้วพี่ เออเออโอ้ยเกือบเกือบเกือบบาดขา โอ้พูดนะพี่ป๊าดของไผ่ปลูกไว้ปะผักซีใบเลื่อยไหมพี่น้องโอ้ของคนไทยเฮานี่แหละแต่ว่ามันสิมี เออที่มีผู้ที่มาปลูกไว้นะคุณโอ้มันหลายอยู่ เอาไปใส่ต้มปลาต้มหยังโอ้มีต้นใหญ่ๆโอ้หลายอยู่หลายอยู่ผักซีใบเลื่อย พี่ พี่เด้จุ่มหนึ่งนี่เด้กะเพราโอ้พี่หลายอยู่ผักชีใบเลื่อยพี่น้องโอ้หลายอยู่ตัวนี้ผักหอมปีนะว่าง่ายซะนี่ผักหอมปีนี่นี่นี่ครับเอองามอยู่ใส่ต้มปลาใส่ตำมะฮุ่งผมก็มักนี่ใส่ตำมะฮุ่งเนาะนี่เด้กะเพราเอ้าเก็บกะเพราตัวบักเห็นแล้วกะเพราพี่น้องนี่เก็บเอาก่อนเก็บใส่ถุงก่อนแก้วเลยป่ะนี่ผักชีใบเลื่อยป่ะนะโอ้งามอยู่บ่มีไผเอาไปเฮ็ดกินพี่น้องเนาะผักชีใบเลื่อยพี่จักต้นอยู่นี่เอาหนึ่งอันนี้ขึ้นช่ายสองสามสี่ห้าห้าต้น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเก็บกะเพรานี่พาไปเบิ่งก่อนนี่ผมก็ว่าแม่นน่าจะเป็นผักนี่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 อยู่นี่คิดว่าเด้อนะครับแรงงานไทยเฮานี่ล่ะปลูกไว้พี่น้องนะครับอ่าคนไทยเฮานี่แหละปลูกไว้อยู่ไว้กินเฮานี่ล่ะอยู่นี่มีหยังเนี่ย อยู่นี่มีหยังเนี่ย โอ้ นี่ก็กะเพราคือกันตัวนี้ นี่กะเพรา นี่ก็กะเพรา อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์ นี่กะเพรา นี่ โอ้ นี่ นี่ไอ้โหระพาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว นี่กะเพราน้อง แต่ต้องถามว่าไผเพิ่นปลูกไว้ <laughs> เอาโอเคครับ ได้การบัดนี้แก้ว ขอในเด้อ เออ เอาโลดเพิ่นว่า